สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบพ้อกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมได้ตับหวานมาอีกแล้วนะคะตับหวานตับหวาน เข้าไปในเมืองมานะคะได้ตับหวานมาค่ะ สดๆนะคะ อ่า อ้อมก็เลย บ่จุนะอ้อมมาทำเป็น ก้อยตับหวาน ก้อยตับหวานแซ่บๆตับสดๆนะคะเอามาก้อย ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวนะคะ โอ้ยน้ำลายไหลมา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 ผู้ใดอยากกินน้ำอ้อม ขอโทษขออภัยสำหรับ คนที่บ่กินดิบเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็อ่าเป็นการกินโชว์นำนะคะแล้วก็อัน ชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะค่ะเนาะสำหรับสายดิบมาค่ะ มาโมมน้ำกันจ้ะอืม ซอยซอยตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม เผ็ดเผ็ด <coughs> อืม ผักก็มีผักสลัด ข้าวเทียม แตงกวา ผักชีลาวผักชีหอมแล้วก็สะระแหน่ นะคะสะระแหน่ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ อัน หม่องว่างมันน้อยนะคะก็เลยแนมบ่เห็นเนาะ อุ้ยมาค่ะคำใหญ่ๆค่ะ อืม เอาแบบก้อยนะคะก้อยตับ ยับเข้ามาอีกก่อน <laughs> อืมงำลงมาอีกนิดหน่อย อืมจะได้เห็นกันชัดๆแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ อืม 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 อืมมาค่ะมาค่ะ อืม เผ็ด เผ็ด เดี๋ยวอ้อมสิเว้าหยังให้ฟังเนาะ ตับ สำหรับอ้อมนะคะที่อ่ารับรู้ถึงรสชาติได้นะคะว่าส่วนใดที่เฮาเว้าเข้ามา ตับหวานตับหวานนะคะ เนี่ยอ้อมกินเมืองนี่อ้อมคิดว่าตรงที่ขอบขอบนะคะขอบขอบ ขอบขอบที่เป็นขอบขอบตับเนี่ยค่ะ คันคันเฮากินถึกส่วนนี้หลายๆนะคะเฮาสิรับรู้ได้เลยค่ะว่าความหวานนี่ออกมาจากตรงนี้ค่ะ ความหวานนี่ออกมาจากแถวนี้นะคะแถวที่มันเป็นเนี่ยนะคะ อันคันเฮากินอัน ตรงที่ว่ามีมีแต่หม่องนี้ซื่อๆนี่นะ อ่ารสชาติที่ออกหวานของตับจะบ่ค่อยมีนะคะตามที่อ้อมสังเกตเบิ่งนะคะ แต่ว่าคันเฮากินตรงใดที่มีหม่องนี้หลายๆนะคะหม่องหม่อง หม่องนี้นะคะ หม่องเหมือนเป็น หนังห่อหุ้มตับไปเนี่ยนะคะหม่องนี้จะออกหวานๆนะ อันนี้สำหรับอ้อมนะคะสำหรับผู้อื่นอ้อมบ่รู้นะ นี่นะคะเดี๋ยวจะเลือกหาตอน นี่ตอนตอนนี้ตอนนี้สิบ่ได้มีขอบนะคะ เนี่ยตอนนี้สิบ่มีขอบ มันก็รับรู้ได้ถึงความหวานของตับสดอยู่แต่ว่าก็สิบ่หลายนะ ส่วนตอนนี้นะคะสิมีเนี่ยค่ะขอบข้างนอกนะคะ ที่เป็นขาวๆแหน่จักหน่อยนะคะเป็นขอบ อืม อืม มันสิรู้สึก ถึงความหวานที่แล่นออกมาจากขอบ ขอบที่อ้อมเว้าเนี่ยค่ะขอบขอบของตับนะคะ จักสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ <laughs> เอิ้นบ่ถูก อืม ข้าวเหนียว อืม ภาพก็สิมืดๆแน่เนาะจ้ะเพราะว่า ไฟอันนี้นะอ้อมเสีย นี่ ตอนนี้แหละจ้ะที่สิหวานหวานนะคะเนี่ย เพราะว่ามีมีตรงเยื่อหุ้ม ข้างนอกตับนะคะ เวลาเขาหยำ ความรู้สึกก็จังไม่น้ำ หวานๆออกมา ว้ายเผ็ด อ่า อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด น้ำตาเริ่มไหลแล้ว อืม น้ำมูกน้ำตาไหล คำสุดท้ายเนาะ เผ็ด แก่เผ็ดจะข้าวกันนะจ๊ะโอ้ยเผ็ดแห้ง ดื่มน้ำค่ะดื่มน้ำ โอ้ แซ่บ <coughs> หวาน หวานตับสดๆนะคะ เผ็ดแห้งค่ะอิ่มพร้อมนะคะกินข้าวไปน้ำแห้งอิ่มไว้เนาะที่เหลือนี่อ้อมก็จะเอาไปขั่วกินนะคะบัดนี้ แซ่บแซ่บ ก้อยตับหวานนะมื้อนี้ก้อยก้อยสด กะสิเข้าเนื้อเอ่อเข้าเครื่องปรุง พริกข้าวคั่วหัวหอมเสร็จละก็เข้านะคะ เฮามาส่งเข้ากันก็เกาะอยู่น้ำตับนี่ก็เวลาเฮากินก็ได้รสชาติเยอะนะ ต่างกันกับจุตับนะคะจุเฮาก็จุ่มลงไปกับบางเทื่อก็ติดแน่บ่ติดแน่จังซี่นะคะเนาะ คันเฮาออกมาเฮ็ดเป็นก้อยเป็นลาบจังซี่เนาะก็ เข้าถึงรสชาติมากกว่าเก่านะคะนะ สำหรับมื้อนี้นะคะ อ้อมขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อกินอิ่มแล้วเผ็ดกับเผ็ดนะคะน้ำหูน้ำตาไหลแล้วขอขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณ ทุกเมนทุกไลค์นะคะเด้อขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะอยู่ดีไม่แห้งทุกคนพบเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า